สวัสดีค่ะทุกคนคะกลับมาพบกับ Kasira Farm เช่นเคย และหัวข้อที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะคะ ก็คืออย่าเพิ่งเลี้ยงไส้เดือนถ้าคุณยังไม่รู้สิ่งนี้ค่ะอ่านี่แหละค่ะ แต่วันนี้ดิมไม่ได้มาในรูปแบบของชุดทำงาน แล้วดิมก็จะพูดสั้นๆให้กระชับมากที่สุด เพราะว่าดิมรีบไปดูบอลค่ะ ข้อที่หนึ่งคือ วัตถุประสงค์ในการเลี้ยง เลี้ยงเพื่ออะไร หลายคนเลี้ยงเพื่อกำจัดขยะในครัวเรือน และหลายคนที่เลี้ยงเพื่อที่จะเอามูลมาทำเป็นปุ๋ย หมายถึงว่าเราจะควบคุมอาหารให้กับไส้เดือน เนื่องจากว่าไส้เดือนกินอะไรก็จะได้แบบนั้น ถ้าสมมติว่าเราต้องการเอาไปใช้กับพืชที่ต้องการควบคุมธาตุอาหาร เราก็จะไม่ให้อาหารเสริมเหมือนของดิมค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเราให้ผักหรือว่าให้อย่างอื่นไปแต่ละรอบอะ ธาตุอาหารที่ได้ในมูลไส้เดือนจะไม่เท่ากัน อันนี้คือคุณต้องรู้ก่อนว่าคุณจะเลี้ยงเพื่ออะไรค่ะ หลังจากที่เรารู้แล้วนะคะว่าจุดประสงค์ในการเลี้ยงของเราเลี้ยงเพื่ออะไร สองเลยคือคุณต้องรู้จักสายพันธุ์ไส้เดือน ไส้เดือนแต่ละสายพันธุ์มีวิธีการเลี้ยงที่แตกต่างกัน อย่างเช่นถ้าสมมติว่าเลี้ยงเพื่อในการย่อยเศษอาหารในครัวเรือน เขาจะนิยมเลี้ยงเป็นสายพันธุ์ เอ เอฟ แต่ถ้าอย่างของดีมก็คือเอามูลไปใส่ต้นไม้แบบนี้นะคะ ก็คือสามารถเลี้ยงรวมได้เลยทั้งสามสายพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็น Blue Tiger หรือว่า เอ เอฟ ค่ะ ข้อที่สาม วิธีการเลี้ยงเบื้องต้น คุณต้องศึกษาให้ดีก่อนว่าวิธีการเลี้ยงเบื้องต้น มันมีอะไรบ้างที่แบบว่าที่เราต้องทำ อย่างเช่นแบบว่าเราอะแบบไปดูฟาร์มคนอื่นมา เฮ้ยมันง่ายอะไรอย่างเงี้ย ซื้อตัวกลับมาเลี้ยงเลยแบบนี้ไม่ได้นะ หลายคนเลยที่แบบว่าซื้อตัวจากดิมไปแล้วคือแบบไปถึงแล้วคือเลี้ยงไม่รอดก็มี ไม่รู้ว่าต้องรดน้ำ ไม่รู้ว่าต้องดู bedding ยังไงอะไรประมาณนี้ค่ะ นั่นแหละค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้แบบมีเงินมากมาย แล้วคุณคิดว่าจะมาลงทุนกับไส้เดือนนะ อันนี้คือทุนจม แล้วก็บางทีอาจจะหายไปในพริบตาเลย ไส้เดือนที่คุณซื้อไป บางทีก็คือแบบอาจจะตายหมด หรืออาจจะหนีหมด ต้องรู้วิธีเบื้องต้นในการเลี้ยงนะคะ การให้น้ำ การทำ bedding หรือว่าถ้าสมมติว่าเลี้ยงเพื่อกำจัดเศษอาหาร คุณต้องดูวิธีการให้เศษอาหารว่าต้องให้ยังไงไส้เดือนถึงไม่หนีค่ะ ข้อที่สามนะคะ อันนี้สำคัญ คือหลังจากที่คุณน่ะศึกษาวิธีการกระบวนการเสร็จแล้วนะคะ ดิมแนะนำให้คุณน่ะลอง ลองแบบว่าไปดูฟาร์มที่ใกล้ๆบ้านก่อน ไปดูวิธีการทำอย่างละเอียดนะ เพราะบางคนคือแบบว่าดูจากในวิดีโอมันเหมือนง่ายใช่ไหมทุกคน แต่จริงๆมันมีหลายขั้นตอนเหมือนกันนะคะ ที่แบบว่าบางคนที่มีปัญหาสุขภาพ ปวดเนื้อปวดตัวหรือว่าปวดหลังอะ ดิมแนะนำให้คุณหาผู้ช่วยในการเลี้ยงก่อน หรือบางคนมาหาดีมแล้วบอกว่าคือมีคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่บ้านแล้วก็คือท่านอายุเยอะแล้วอยากหาอะไรให้ท่านทำเล่นๆ คำว่าทำเล่นๆอ่ะ อ่ะ สองถึงสาม กะละมังยังเรียกว่าเล่นๆได้ แต่ พอ สี่ห้า กะละมังขึ้นไป คือไส้เดือนอะ คุณต้องเข้าใจว่าไส้เดือนมันขยายเร็วมาก จาก หนึ่ง เป็น สอง จาก สอง เป็น สี่ ถ้าคุณเลี้ยงรอดนะคะ นั่นแหละค่ะ นั่นแหละ คุณต้องหาวิธีสำรองว่า ถ้าสมมุติว่า อ่ะ มันเยอะแล้วจะทำยังไง เราจะเอาตัวไปที่ไหน อะไรประมาณนี้ แล้วก็ แล้วก็นะคะ ทุกคนต้อง เรียกว่าอะไรอะ คือถ้าสมมติว่าใจรักจริงๆ อยากจะเลี้ยงจริงๆอะ มันมีทางออกเสมอแหละค่ะ ถ้าคุณใจรักนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณใจไม่รัก ไม่ มันไม่ใช่อะ เลี้ยงแบบเลี้ยงเลี้ยงไปอย่างนั้นน่ะ วันหนึ่งคุณก็จะเลิกล้ม แล้วก็ดิมเห็นแบบว่าบางคนคือไม่ได้ศึกษาให้ดีก่อน ลงทุน แล้วพอตัวเองแบบว่ามีปัญหา มันจะต้องยกเวลาที่เขาเรียกขี้วัวมันแช่น้ำใช่ไหม มันก็จะหนัก ยกไปยกมาอะไรประมาณนี้ หลายคนมีปัญหาก็คือ เอ่อ หมอนรองกระดูกแบบนี้ ปวดหลังแบบนี้ สุดท้ายแล้วก็คือต้องขายอุปกรณ์ที่ตัวเองลงทุนไปทั้งหมด ซึ่งบางคนน่ะยังไม่ได้ผลกำไรเลย ต้องยอมขาดทุน ประมาณนี้ค่ะ ดิมอยากให้ทุกคนศึกษาวิธีการ แล้วก็ลองไปดูฟาร์มใกล้ๆบ้านก่อน หรือไม่ก็ลองศึกษาให้ละเอียดก่อนตัดสินใจค่ะ นะคะ ข้อที่สี่สำคัญเหมือนกันค่ะทุกคน ก็คือความรู้สึกในการอยากเลี้ยงไส้เดือน คุณมีใจรักมากแค่ไหน ดิมจะบอกว่าดิมมาเลี้ยงมาไม่ต่ำกว่า ห้า ปีแล้วค่ะทุกคน แต่หลายครั้งมากที่ไส้เดือนแบบตาย ตายหมดก็มี เจอ bedding ไม่ดี เจออะไร คือประสบการณ์ที่ผ่านมามันเยอะ แล้วเรามีความรู้สึกว่าท้อนะ แต่ดิมไม่ถอย เพราะดิมรู้สึกว่าดิม ดิมชอบ ดิมโอเค แล้วก็ดิมรู้สึกมันมีประโยชน์ ดิมอยากถ่ายทอดความรู้ในเรื่องของการเลี้ยงไส้เดือนให้คนเลี้ยงกันเยอะๆ และข้อที่ห้าค่ะ ข้อนี้สำคัญเหมือนกันนะคะทุกคน สำคัญจริงๆ เวลาที่เจอปัญหา เวลาเราไปดูใน YouTube ใช่ไหม อุ๊ย มันง่าย มันง่าย แค่นี้เอง เอามาเลี้ยงใส่ bedding เช็ค bedding รดน้ำ เก็บมูล แต่เวลาจริงๆ เลี้ยงจริงๆ มันไม่เป็นแบบนั้น <laughs> มันจะมีปัญหาเข้ามาที่แบบมันหลากหลายมากเลย อย่างของดิมเองอ่ะ ดิมสามารถตอบได้ในสภาพแวดล้อมที่แบบคล้ายๆกัน แต่ละจังหวัดเจอปัญหาวิธีการแก้ปัญหาก็ไม่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแนะนำให้ไปดูฟาร์มใกล้ๆบ้านที่แบบว่าเขาสอนฟรีให้คำแนะนำฟรี หรือว่าถ้ามีปัญหาข้อสงสัยอะไรก็ส่งมาถามในเพจของดิมได้ค่ะ ดิมก็ยินดีให้คำแนะนำฟรีเหมือนกันค่ะ แล้วก็คือตอนนี้ก็เป็นพี่เลี้ยงให้กับหลายๆฟาร์มอยู่ค่ะ ที่แบบว่าส่งมาถามถ้าเจอแบบนี้ต้องทำยังไง ดิมก็ให้คำแนะนำ แล้วก็หลายคนที่ประสบความสำเร็จดิมก็ดีใจด้วยค่ะจบแล้วค่ะทุกคนสั้นๆง่ายๆ ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามมาทางเพจของดิมก็ได้นะคะ นั่นแหละค่ะ วันนี้ดิมก็จะแว้นแมงกะไซไปดูบอลแล้วค่ะ บ๊ายบาย